ไม่น่าเห็นดูอย่างสภาพแล้ว ไม่น่าจะเห็น
ฮะกูเป็นอะไรอ่ะ
เกมอะไรอะซูออูวัดไอ้เหี้ยยีราฟตาโปน
เฮ้ย
รอบนี้ผมเป็นกระต่าย
เอ้ย เอ้ยกูโดนล่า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 
อันนี้พี่ฟาร์มเหรออันนี้พี่ฟาร์มเหรอ
พี่ฟาร์มเป็นตัวอะไรอ่ะ
อ้าอย่ายิงกูอย่ายิง
ยีราฟเหรอ
ยีราฟไอ้เหี้ยเอายีราฟ
เฮ้ยพี่ฮันเป็นฮะ
อย่ายิงอย่า
พี่ฮันเป็นไอ้นี่เหรอ
เออ
เอ้ย โอ้
เฮียแล้วพี่ฮันเป็นนายพราน
มาเก็บไฟเลย ต้องหนีไปเรื่อยๆเหรอ
เหมือนเราใช่เหมือนเราเป็นสัตว์ที่หลุดหลุดออกมาจากสวนสัตว์แล้วก็มีนายพรานมาล่าอะไร
เชี่ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ยไม่หาอะไรมา
เหี้ย
ยิงหมดอ่ะไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้กดใช้อติเลย
โอ้โห อันตียังไง
ยินตีเนี่ย
ยิงปังปัง
เหมือนอันตีจะเป็นการแบบเหมือนแบบยิงระเบิดมั้งฮะ
เฮียกูอยากได้ท้องว่ะเฮีย
ยิงระเบิดมึงไม่คิดจะจับสัตว์กลับบ้านแล้วเหรอ
ระเบิดจ้าสลบไงพี่
อุ้ยด่านธนาคาร
โอ้มันตัว
ธนาคาร
คือ
เล็กๆนะเฮีย
โอ้ยเหี้ยแอบไงดีอะแอบไงดี
เฮียละ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมุมนี้โคตรดีเลยไม่มีใครเห็นกูแน่นอนจังหวะนี้
พี่เทนดูผมวิ่งดิ
โอ้ยเหี้ยอะไรอะตัวตัวโคตรใหญ่เลยเมื่อกี้
ผมเป็นลิงอยู่อะพี่ตัวเล็กๆไงเห็นไหมวิ่งอยู่อะ
ใช่ไหม
โอ้ยมัน ยิงมันยิงมัน
I like the movement movement
ยิ ง
I like
โมเสส
พี่ฟาร์มตัวอะไรอ่ะ
กูตายเลยสัตว์กูเป็นกอริลลา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียกวางเดียวหลังเนี่ยนะมึง
โอ้โห กูเป็นตัวแรกเลย
เป็นสิงโต
โอ้ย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 
เป็นจระเข้
โอ้ดูมันไล่ยิงดีโอ้โหมันมีความเป็นมนุษย์เลย โอ้ยกดซีหมอบได้ด้วยเหรอไอ้เหี้ย
ใช่พี่
ไอ้เหี้ยมึงเห็น
ถ้าพี่หมอบแล้วพี่
มึงเห็นยีราฟหมอบไหม
ยีราฟผมอย่างฮาเลยเห็นยีราฟผมอย่างฮาเลย
โกงอะ เบ่งอะ
ฟาร์ม
หมอบแบบเบ่ง
คุณมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยได้พามาแล้วได้พามาแล้วได้พามาแล้วกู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  ไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นกูหรอกไม่เห็นไม่เห็นไอ้สัส
มันขึ้นบนพี่มันขึ้นบนหมดละ ยังไม่เห็นได้ไงวะ
โอ้ยมันยิงบ้านมันยิงบ้านมันยิงบ้านนะรันโบยรันโซลิสเน็กตึงตึงดื้อดื้อดึงดึงดึง
เลยสัส เด็กไอ้
โอ้ยอย่า
ห่วง
เหี้ยอะไร
มาแอบใกล้กูเด้อ
พี่รู้ว่าตัวพี่ทะลุกำแพงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงทะลุมาแล้วยิงทะลุมาแล้ว
โอ้มันพังฉากแล้วมันโมโหแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่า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 เฮียโอ้โหตกขอบเลยมันพังฉากแล้วเฮียโอ้ยสัตว์
เหี้ย
นี่นี่อุ้ย
ชนะ
นี่อุ้ย
เบสอนิมอลอ่ะ
เฟสเฟสนิมอลวิสนมสดว่ะ
จริงปะเนี่ย
เอาว่ะผมเป็นไอ้ไอ้นั่นอะคิงจูเลียตอะพี่พวกเรามาโยกมาโยกกันอะ
เนียนกริปเนียนกริปเนียนกริป เฮ้ยอย่ามาแอบตรงนี้เฮียมึงเป็นใครเนี่ยไป ไม่มีใครหากูเจอแน่นอนเพราะว่ากูโคตรเนียนโคตรอันตรายเฮ้ยเหลือสัตว์อีกแค่สองตัว
สองตัวเลยพี่เรือ hunter พี่ฟาร์ม
เฮ้ยมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วมันเห็น
ไม่นะ อุ้ยผมเป็นเพนกวินจักรพรรดิ
กูเป็นมาลาย
กูเป็นมาลายด้วยฮันเตอร์ขอเดาตูดหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอ้ยโดนยิง
ยังพี่ยังยัง
อย่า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  อย่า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 
พี่เตอร์ด้วยวะเตอร์เป็นฟาร์มของกู
อย่า อย่าอย่าอย่า อย่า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  อย่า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 
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้โรคจิต
อะไรนั่นน่ะ
อย่าอย่า
พี่
แอบดิ
อย่า
ฟาร์มเป็นไรอะ
อย่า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 
โมเสกูกูใส่แว่นสไลด์ด้วย
พี่ดูผมสไลด์
โอ้ยยิงฉากไอ้สัตว์โคตรขี้โกงเลย
สไลด์สไลด์
ไปแล้ว
โอ้ยอย่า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 
ฝั่งตรงข้ามไม่ฟาร์มฝั่งตรงข้ามไม่ฟาร์มเลย
อย่าอย่า โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีปลาโลมาหรอวะพี่
มันมันมีปลานะพี่แต่ไม่ใช่โลมา
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เลว
อุ้ยแย่แล้วพี่ฮันปืนอีกแล้ว
เตอร์ เตอร์
ว่าไงจ๊ะ
เตอร์กูเป็นแมวน่ารักอย่ายิงกู
ไอ้เด็กเหี้ยมึงรู้จักเปล่า Metal Gear Solid อ่ะตึงตึง
ตายซะ
แย่แล้ว
หัวช้าง อย่ายิงก
เป็นปลา
ู
พี่ปาล์มดูผมเดินดิ
ไอ้พวกล่าไงสัส
ตัดหน้ามันวู้
เอ้ยช้างจุกครับช้างจุกช้างจุกโดนกูโดนกูจุกโดนกูจุกโดนกูจุก
กูเป็นปลา
I'm snake
โอ้ยไม่นะ
I'm snake
อุ้ยแย่ละ
ตราบใดที่โมเสสไม่ทำลายฉากตรงนี้กูก็จะรอดตลอดไป
<laughs> แล้วโมเสสก็จะเริ่มทำลายฉาก
ไม่นะ
ทำลายฉากก่อนเลย
เอ้ยยัง
เจอปลากระดึบกระดึบมาด้วย
กวินอยู่ตรงนี้พี่แบนกวินอยู่ตรงนี้
<laughs> ผมเป็นไอ้นี่ไงไอในมาดากัสการ์เป็นเพนกวินอะ
I'm snake The snail
โมเสโมเสคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเหรอวะ
<laughs>
โอ้ อาโคตรวิ่ง
ยิง
ไอ้สั
ยี่ฟลามิงโก้
ส
พี่ฟาร์มเป็นอะ
เอเวอร์ฟรีช
เอ๊ะ
วุ้ย
โมเสสไม่อยู่บนหลังคาด้วย
<laughs>
โมเสสกินปลาเปล่า
ขนาดช้างยังไม่ตายพี่ไม่ต้องคิดตัว
พี่ไหนวะ
อยู่ดี หันมาดิ
ที่กูเห็นเลยไอ้เหี้ย ยิงไปหาเลย
โอ้ยเหี้ยช้างไอ้สัสอย่าไปอยู่ใกล้กูอย่าไปอยู่ใกล้กู
สูงเลย ผมโดดเข้าไปไม่ได้อะสักใจยัง
โอ้เดี๋ยวก็ชนะกันหมดหรอกเล่นอย่าง
อยู่บน
I'm a freeze
นี้อ่ะ
พี่ปาล์มดูผมดิ
ช้างช้างสปินไล่เรา
หกสูง ดูผมหกสูงดิพี่พี่ดูผมดูหน้าพี่เนี่ย
<laughs>
เฮ้ยหกสูง
พี่อยู่พี่ฟาร์มกูงง
I'm a freeze
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่กูเป็นกวางแล้วด้วยเฮ้ยเดินมาทำไมอ่ะกวางมันเดินมา
มึง มึงเห็น
ผมก็เป็นกวางพี่ฟาร์ม
เฉยเลยน้อง
เรามาเรามา อ่า
ไปแล้วกูไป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 
ไอ้เหี้ยกูสวนไอ้เหี้ย
กูไปกูไป
อุ้ยมีคนโดนยิงเขาให้
เย็ดตูดกูเลยเย็ดตูดกูเลยเย็ดตูดกูเลยมาสิ
ยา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 
อ๋ออ๋อ เพื่อร้องด้วยดิ
อุ้ย
ร้อง
กวางมันวิ่งโคตรไวอ่ะ
อ๋อ
วิ่งโคตรเร็วเลยพี่ฟาร์มเมื่อกี้
อุ้ยถ้าเกิดมันไม่ทำลายฉากยังไงพี่ก็รอดอย่างเงี้ยเป็นตัวเมียหรือตัวผู้จ้า
เขาใหญ่น่าจะตัวผู้ทั้งคู่นะพี่
งั้นก็พอนั่นก็ดีเลย
อืม
ดีเลย
Hell yeah Hell อุ้ยมาแล้ว
วุ้นวืนวุ้นวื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 
นอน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 
นนี่กดเยอะยุไปด้วยกดเยอะยุไปด้วยกดเยอะยุไปด้วย
แก๊งกวางซิ่งแก๊งกวางซิ่ง
กดเยอะยุไปด้วยครับกดเยอะยุไปด้วย
เฮ้ยมึงดูกวางสองตัวด้านล่างดิโมเสส
อืมกวางซิ่งกวางซิ่งต่อให้อะเนี่ยแวะเย็ดตูดกับพี่ฟาร์มด้วยเนี่ยโถ่เอ้ย
เออจริง เทน
ถ้ามึงเห็นว่ากูมึงจะไม่พูด
คนดูก็ยิ่งถามอยู่นะว่าเทนเป็นคนแบบนี้แต่แรกแล้วหรือเปล่า
อุ๊ยโอ้ขยันกดกันซะด้วย
โอ้ยจ้า
ไอพี่ฟาร์มดูพี่ฟาร์มดูพี่ฟาร์มดูโมเสสนะดูผมกับโมเสส ยืนนอนหัวโดย
Shit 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 shit
มันไม่เห็นจริงดิ
พี่ฟาร์มดูพวกผมดิพี่เนี่ยผมยืนมองกันอยู่
โอ้ย shit
<laughs>
พี่ฟาร์มมันยิงพี่อ่ะมันพยายามยิงพี่
ไอ้เหี้ยถ้ามันยิงตรงนี้แตกนี่ไปหมดเลยนะพี่
โอ้โหโอ้โหอยู่ตรงนั้นกันโคตรเยอะเลย
อยู่ อยู่เป็นลังเลย
สายเรา
สามวิสามวิ อ่า
easy
กูเห็นหัวมึงอะ
อุ้ยลอดใต้ท้องช้างได้บุญได้บุญ
โอ้ยมุดมุดมุด
ลอดใต้ท้องช้าง
ที่กูเป็นเสือ
เฮ้ย
ป่ายามค่ำคือต้นไม้ที่
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่มี
เฮ้ย
เราชอบมาโยกมาโยกกันเราชอบมาเต้นมาเต้นกันเราชอบมาโยกกัน
เรามาโยกมาโยกกัน
โอ้ยตึงรอดอยู่อีกอะ
เฮ้ยปีนรถไฟ
กู มีคนเสียสละให้กู <laughs>
ไปรอบรอบนี้อันสุดท้ายพี่ไปรอบนี้
โอ้ โห
กังกะ
รอบนี้รอบ
โอ้
ลู
สุดท้ายใช่ไหมได้เลย
เชี่ย
ดีกังกุลีกุลีกุลีวัช
อื มแคนการูนี่ตัวไหนเนี่ย
ลีกังก
อืมยิงก่อนูเลย
เอาแล้วเกิดมึงเจอฟลามิงโก้บนบนสักแห่งหนึ่งอะมึงอย่ายิงเลยเว้ย้
วู easy easy ครับน้องๆ
ว้าว
ลีกังกุลีกุลีกุลีวัชลีกังกู ลี
อย่าเลยพี่พับอย่าละ
เหี้ยหน้าพับเลยพี่กูจริงแล้วเกิดเป็นพี่เจมส์อะเป็นพี่เจมส์น่าจะไม่เห็นนะพี่เจมส์ตาบอดสี
<chuckles>
เฮียกูโคตรเนียนอ่ะ หาเจอเปล่าใช่เหรอตรงนั้นเหรอใช่เหรอใช่เหรอ
พี่กูตายแล้วพี่พี่ไม่ใช่หรอไอ้เหี้ยพี่กูตายแล้วไอ้เหี้ย
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่ตัวพี่แม่งทะลุทุกอย่างอะ
ไม่น่าเห็นดูจากสภาพแล้ว ไม่น่าจะเห็น <laughs> โอ้โหเนี่ยถังขยะถังขยะถังขยะด้านหลังถังขยะด้านหลัง
ไอ้จริง
อ่ะถังขยะด้านหลังไหน
ถังขยะด้านหลัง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 นั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้น
ซ้ายซ้ายเออ
เอ้าเอ้าไม่ไม่เห็นเนอะ
เฮ้ย ไอ้เชยอ่ะ
เอ้ยแล้วทันด้วยหนึ่งวิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเห็นรถ Ghost Rider ใครไหมอ่ะ
เอ้า
ไอ้ตกแม่มัน
โอ้ยกูตายไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโมเสสมันตาย
เฮ้ยเอาเอาเอาผมไม่ได้ขับผมไม่ได้ขับรถ
รถ รถไปเองรถไปเอง
รถไปเอง
รถไปเอง